สวัสดีครับ วันนี้ มีตัวอย่าง เรื่องของการออกแบบให้ดูเล็กๆน้อยๆสำหรับ การก่อสร้าง ออกแบบโครงสร้างเหล็ก เพื่อรับน้ำหนัก และประโยชน์ใช้สอยใน ลักษณะต่างๆ พื้นฐานของความรู้ เรื่องของ L ส่วน 3 L ส่วน 4 เรื่องของโมเมนต์ที่เกิดขึ้น ลักษณะอย่างนี้ เรื่องของ พุกเหล็กที่สามารถ รับน้ำหนัก ได้ กี่กิโล ลักษณะอย่างนี้ ตำแหน่งต่างๆที่จะ เกิด แรง ที่มากระทำทั้งน้ำหนัก ตายตัวแล้วน้ำหนักจร ความรู้เรื่องนี้ ต้องมีทั้งด้าน วิศวกรรม และมีประสบการณ์ ควบคู่กัน และ มีเรื่องของ ด้านสถาปัตยกรรมควบคู่กัน ดังนั้นรายละเอียดอย่างนี้ประสบการณ์จึงมีคุณค่า